ผมเป็นคนพิการส่วนแขนและขาทั้งสองข้างครับผม
มาแสดงความสามารถเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
เกี่ยวกับเรื่องการเล่นเกมครับผมการโชว์เกี่ยวเกม
โอ้โห
มาซ้าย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  มาซ้าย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 พี่ครับผม
กอล์ฟนำหนึ่งแต้มนะครับ สองแต้มครับ ทางคณะกรรมการครับที่ผ่านมาเราได้รับแรงบันดาลใจมากมายจากผู้ร่วมรายการซึ่งเป็นคนเก่ง ที่มีความฝัน ในวันนี้ผมมั่นใจเหลือเกินว่าทุกท่านจะได้รับแรงบันดาลใจเต็มเปี่ยมจากผู้ร่วมรายการซึ่งผมและทีมงาน อยากบอกว่าสำหรับเราเขาคือยอดมนุษย์ครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายภราดร รุ่งเรืองครับผมชื่อเล่นชื่อกอล์ฟครับอายุสิบเก้าปีครับผม ผมเป็นคนพิการส่วนแขนและขาทั้งสองข้างครับผม ก็เมื่อตอนผมอายุสิบสามปีคือ ได้เดินเลาะคันนาไปครับผมแล้วก็มีเสาไฟฟ้าอยู่ต้นหนึ่งเป็นเสาเป็นเสาเก่าครับผมตกท้องช้างคือผมก็ไม่รู้ว่ามันยังมีไฟอยู่ผมก็ จะเดินผ่านไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วคืออยู่ๆมันก็ระเบิดเลยครับผมก็ไม่รู้สติเลยครับผม ตอนตื่นมาก็เหลือแขนข้างขวาอยู่ข้างหนึ่งครับผมก็มีแม่มาบอกตอนที่รู้สติบอกว่าต้องถูกตัดแขนข้างขวาทิ้งแล้วนะคือเก็บไว้ไม่ได้แล้วนะก็ ก็พยักหน้าตอบแม่ไปครับผมว่า แล้วพอออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็ทำตัวปกติคือแบบพยายามช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดครับผมตอนนี้ที่ทำไม่ได้ก็คือกินข้าวกับอาบน้ำแค่สองอย่าง ทุกอย่างก็จะทำด้วยตัวเองครับผม ผมก็มีคิดครับผมมี คิดว่า คือผมเป็นอย่างนี้แล้วผมจะทำช่วยเหลือคนในบ้านได้ยังไงคือผมก็อยากทำงานครับผมผมก็ไปปรึกษาน้าเรื่องทำงานครับผมถามว่ามีที่ทำงานไหมน้าบอกน้าก็ มันมันไม่มีที่ทำงานสำหรับเราคือเราเป็นแบบนี้เราก็ไม่มีงานให้ทำคือเป็นอย่างนี้เองจะมีงานอะไรณวันนั้นผมไม่รู้ผมทำอะไรได้บ้าง แต่วันนี้ผมรู้แล้วครับ ยอด สวัสดีครับพี่หอยสวัสดีครับพี่โตสวัสดีครับพี่เงาะสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับอืม
ชื่อนายภราดร รุ่งเรืองครับผมชื่อเล่นชื่อกอล์ฟครับอายุสิบเก้าปีครับ
กอล์ฟสุดยอดมากเลยอะ
ครับ
เมื่อกี้ที่ฟังนะครูอยากทราบอะว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วเราจะต้องสูญเสียอวัยวะตื่นมาแล้วเราไม่เหมือนเดิมเนี่ย
ครับผม
ใช้เวลานานไหมคะกว่าที่เราจะทำใจได้
ถ้าทำใจก็อาทิตย์หนึ่งครับผมทำใจอาทิตย์หนึ่ง
มันเร็วจังอะ
สูญเสียแขนครั้งแรกตอนนั้นผมยังมารู้สึกตัวครับผมมารู้สึกตัวตอนที่แม่ถามแขนอีกข้างหนึ่งแล้วว่าจะเสียแขนอีกข้างหนึ่งแล้วนะครับผม
อืม อืม
แล้วตอนนั้นก็รู้สึกเสียใจร้องไห้ครับผม
อืมอืม
แล้วก็ร้องไห้ได้ประมาณวันสองวันครับผมแล้วก็หายเพราะว่าตอนนั้นผมก็เด็กก็อาจจะไม่ได้คิดเยอะอะไรขนาดนั้น
ครับ
อืม ปรับตัวนานไหมคะกว่าที่เราจะปรับใช้ในแบบใหม่ของเราเนี่ยใช้เวลานานไหม
ครับผม ก็ประมาณเดือนหนึ่งครับพี่
อืม
ใช่ประมาณเดือนหนึ่ง
ปรับตัวเร็วจัง
ออกจากโรงพยาบาล
โคตรเร็วเลยอะ
ปรับตัวเร็วนะ
เก่งจัง
ครับ
ตอนที่ก๊อฟกลับมาบ้านแล้วก๊อฟคิดว่าเฮ้ย เราจะต้องใช้ชีวิตอย่างนี้ต่อไปแล้วว่าเราคิดอะไรอยู่อ่ะ
คือตอนนั้นผมก็จะไม่ค่อยคิดแล้วมากคือเราทำได้เท่าที่ทำพี่แล้วคือผมก็จะไม่ค่อยแบบให้ไม่ค่อยอยากให้คนในบ้านมาคอยช่วยได้ช่วยตลอดดูแลตลอดอะไรประมาณนี้ผมอะไรผมทำได้ผมก็จะพยายามทำพี่แล้วคือมันก็จะแบบชินไปเองพี่ผมก็ทำเองมา เรื่อยๆเรื่อยๆเหลืออยู่แค่อาบน้ำไปกินข้าวที่ทำมาได้ครับ
นี่เขาเรียกคนคนมีบุญรู้ไหม
ครับ
คือไม่คิดให้ตัวเองทุกข์
อืม
แล้วยอมรับความเป็นจริงแล้วก็ใช้ความเป็นจริงของเราให้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับผม
เนี่ยโอ้โหโชคดีมากที่มีมีความคิดแบบนี้อยู่กับตัวเอง
ครับผม
หลังจากอาทิตย์นั้นน่ะอาทิตย์พอทำใจได้อะ คุณคิดจะทำอะไรต่ออันแรกเลย
วันแรกก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ว่าจะทำอะไรตอนแรกก็รู้สึกท้อรู้สึกแบบหงุดตั้งหงุดตั้งหงิดตัวคือที่เราไปไหนไม่ได้เราไปเรียนก็ไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อนไม่ได้แล้วก็ทำอะไรไม่เหมือนคนอื่นแม่ก็เลยคิดให้เล่นแท็บเล็ตครับผมลองเล่นแท็บเล็ตมันมีปากกาสำหรับไว้กดแท็บเล็ตด้วยครับผมแล้วก็ลองเอาปากคาบปากกาแล้วลองกดดูครับ
อืม อ่า
อืม
โอเค
ตอนนี้เราเล่นแท็บเล็ตเนี่ยคือเราเล่นเกมอะไรครับเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ตอนนี้ก็มี PUBG มี
ฮะ
หลายเกมครับมีเกม PUBG ด้วยครับแล้วก็ Sausage Man อาร์
เล่น
วี ครับ
เล่น PUBG ปกติเวลา พี่เล่นเหมือนกันเวลาเราเล่นเราจะต้องเราต้องเล่นอย่างนี้ถูกไหมเราต้องบังคับอย่างนี้แต่ก๊อฟเล่นด้วย
ใช่ครับผม ปากกาใช้ปากครับปากกา
โอ้โห
เฮ้ยทำจริงเหรอ
ใช่ครับผม
ไม่ผมถามหน่อยแล้วกันคุณคุณโตครับ
ครับ
การเล่นเกม PUBG เนี่ยต้องใช้สองนิ้ว
สองนิ้ว
มันมีมันบังคับอะไรบ้าง
สองนิ้วยังยากเลยครับสองนิ้วเลยครับฝั่งหนึ่งคุณต้องบังคับการเคลื่อนไหวอ่าถูกไหมครับ
อ่า
ครับผม
หันซ้ายหันขวาเดินหน้าถอยหลังถูกไหมครับวิ่งขวามือเนี่ยก็คือหมุนเพื่อว่ามองซ้ายมองขวา
อ่า อ่า
อ่
อ่า
ตามสายตาเลยแล้วก็กดยิงกดเปลี่ยนอาวุธถูกไหมครับ
า
ใช่ครับ
จริงเหรอ
มันมันมีอันเดียวถูกไหมฮะไม่ใช่ปากกาสองด้ามนะปากกาด้ามเดียวแล้ว
ใช่ครับมี ครับผม
เฮ้ย
คุณสามารถบังคับด้วยยิงด้วยหันด้วย
ด้ามเดียว
แล้วเล่นกับเล่นกับคนอื่นชนะไหม
ครับผม ก็มีชนะมีแพ้บ้างครับผมปกติ
เฮ้ย
เฮ้ย
สุด เออ
โอ้โห
แล้ว
เออ
วันนี้เลยอยากรู้เลยว่าที่ที่มาวันนี้ มาแสดงความสามารถเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
เกี่ยวกับเรื่องการเล่นเกมครับผมการโชว์เกี่ยวกับเกมครับ
โอ้โห
ไม่นึกเลยว่าจะมาความสามารถด้านนี้วะ
คือคือตอนนี้เราเล่นอันนี้เป็นอาชีพเราหรือเป็นอะไรไหมครับเล่าให้ฟังหน่อย
เออ
ก็การเล่นเกมก็ตอนนี้ก็เลื่อนเอามาเป็นอาชีพแล้วครับผมคือการเป็นสตรีมเมอร์แหละครับผมได้เป็นสตรีมเมอร์
อ๋อเป็นสตรีมเมอร์เกมเหรอครับ
ใช่ครับผมก็ได้เป็นสตรีมเมอร์เกมด้วยครับผม
เฮ้ย
เริ่มเริ่มต้นยังไงครับลองเล่าให้ฟังหน่อย
เริ่มต้นก็คือผมอยากทำงานคือผมอยากคือแบบไม่ค่อยอยากให้ครอบครัวเลี้ยงอย่างเดียวประมาณนั้นพี่
อืม ครับ
ผมก็เลยอยากทำงานถามน้าว่ามีงานทำไหมน้าก็เลยแนะนำให้มาเป็นสตรีมเมอร์ไหมผมก็ลองสตรีมเมอร์กับเป็นสตรีมเมอร์กับน้าครับ
เล่นเล่นเกมใช่ไหมครับ
เล่นเกมครับผมและน้าก็ทำให้ครับ
อุ้ยอย่างอย่างนี้ รับรองว่าแรกแรกๆพอเราเริ่ม stream เกมเนี่ย
ครับ
มันต้องมีคำแบบเขาเรียกอะไรคำ คำวิจารณ์คำดูถูกต่างๆเพราะเขาไม่มีใครคิดหรอกว่า ก๊อฟจะเล่นอย่างนี้ได้ดีถูกไหมโดนไหมโดนไหมเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ครับพี่ วันแรกๆก็มีคนให้กำลังใจจะเยอะกว่าพี่แล้วก็มีคนที่เขาไม่รู้บ้างอะไรบ้างที่เขามาพิมพ์บอกพิมพ์กากแล้วเขาก็ไม่ไม่ได้ดูข้อมูลเราว่าเราเป็นแบบไหนเขาเข้ามาเห็นเขาก็พิมพ์เลย
ครับ
บางคนก็มา bully เป็นแบบนี้แล้วยังจะเล่นเกมหรออะไรประมาณนี้ครับพี่
โอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรวะ
อืม
ตอนนั้นรู้สึกยังไงเมื่อเจอคำ bully
ถ้าถามผมรู้สึกยังไงคือผมจะเลือกที่จะมองข้ามไม่เก็บมาใส่ใจพี่คือถ้าเราเอามาใส่ใจมันจะทำให้เราหยุดชะงักอยู่แค่ตรงนั้นมันจะทำให้เราเดินต่อข้างหน้าไม่ได้ผมเลยเลือกที่จะใส่ใจเฉพาะคนที่เขาสนใจเราใส่ใจเรามากกว่าครับผม
อืมเยี่ยมมาก
สุดยอดจริงๆ
เยี่ยมมาก
ถูกถูกไปหมดเลย พอเรามาทำตรงนี้
ครับ
เรามีรายได้จากตรงนี้ด้วยไหม
มีรายได้พอช่วยครอบช่วยเหลือครอบครัวครับผมแล้วก็พอเลี้ยงตัวเองได้ครับ
อืมสุดยอดเลยอ่ะ
อืม
แหมชื่นใจแทนคุณพ่อคุณแม่จังเลยอะแทนครอบครัวเราจริงๆเลยอะ
ครับผม
ครับ
แล้วณวันนี้เรา stream แล้วมีคนดูคนติดตามมากน้อยแค่ไหนคะ
คนดูคนติดตามคนติดตามอยู่ที่สองแสนหนึ่งหมื่นครับ
โอ้เยอะนะ
โอ้โห เฮ้ยมีมีคลิปให้ดูไหมตอนที่เรา stream อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีครับผมมี
ไปดูได้ที่ไหนคะ
ดูได้ที่เพจทาง Facebook ชื่อเพจ Golf No Hand Channel ครับผม
อ๋อทีมงานขาหาให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
กอล์ฟโนแฮน
โอเคโอเคอ่ามี วี ที อาร์ ให้ดูโอเคขอบคุณค่ะ
อืมโอ้โห ชีวิตนี้
สุด
ใครจะไปคิดโอ้โห
โอ้
Team match, let's go.
โอ้
Nice shot.
Enemy down! Target down!
Killing spree for the blue team!
Nice shot! No mercy! Blue team victory!
ขนลุกครู
พี่
ขนลุก
พี่
ขนลุก
ผมเคยเล่นเกมนี้ ผมเล่นสองนิ้วเนี่ย
อ่า
ผมบอกเลยมันเล่นยาก
ครับ
ตอนนี้ความสุขของเราในขณะที่เรา stream เกมนี่คืออะไร
คือการเป็นแบบเป็นกำลังใจให้คนดูที่เขาเขาเข้ามาดูเราแล้วก็ได้ได้กำลังใจกับคนหลายๆคนด้วยครับ
ถูก ถูกต้อง
จริงๆเลยอ่ะ
ถูกต้อง
ครับผม
เออเอาล่ะแล้ววันนี้ความฝันที่กอล์ฟอยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ความฝันที่อยากได้คือเป็นเงินก้อนครับผมเงินสดครับเพื่อเอาไปช่วยเหลือครอบครัวแล้วก็เก็บไว้พวกซื้ออุปกรณ์การ stream ด้วยครับผม
อืม
โอเค
อยากให้เลย
เอาล่ะ วันนี้เราคงได้ดูการโชว์ฝีมืออาจจะต้องมีหนุ่มๆวันนี้
ได้เลยครับผม
<laughs> ฉันต้องแข่งกับน้องกอล์ฟ
ได้
เออ
แน่ๆเลย
อันแหละ
นะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
สวัสดีครับก๊อฟ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากดีใจมากที่ก๊อฟมารายการนะครับ
ครับ
ท่านผู้การครับที่ผมและทีมงานบอกว่าเขาคือยอดมนุษย์เนี่ยเราเราไม่ได้พูดถึงความสามารถเท่านั้นนะครับแต่เราพูดถึงวิธีคิดนะวิธีคิดที่ทำให้เขาอยู่กับปัจจุบันแล้วก็มีความสุขกับทุกวันได้ขอบคุณอีกครั้งนะครับก๊อฟที่มารายการนะครับก๊อฟเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การท้าทายก๊อฟ
ครับผม ครับ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องการเล่นเกมพี่ซุปจะเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาก่อน
ครับ
ทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ
เขาไม่พยายามให้คนอื่นช่วยเขาเยอะนะ
เดี๋ยวจะท้าก๊อฟเรื่องความแม่นยำครับ
และนี่คือเกม pubg Mobile เกมมือถือแนว Battle Royale ที่จะให้ผู้เล่นมากถึง หนึ่งร้อย คน กระโดดร่มลงสมรภูมิต่อสู้กันเพื่อเอาชีวิตรอด ซึ่งผู้เล่นแต่ละคนต้องออกค้นหาอาวุธและไอเทมที่กระจายอยู่ตามแผนที่มาใช้ต่อสู้ เพื่อให้ตัวเองมีชีวิตอยู่รอดจนเป็นคนสุดท้ายครับ
เดี๋ยวเราจะมีเป้าให้ก๊อฟหกเป้าให้ก๊อฟยิงเป้าหกเป้านี้โดยใช้อุปกรณ์คืออาวุธของเราจะเป็น เอ ดับเบิลยู เอ็ม
ครับ
คูณสี่ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นี่คือชื่อปืนครับคำว่าคูณสี่คือมันจะมีกำลังกล้องครับมันมันใหญ่สี่เท่าแต่ก่อนอื่นผมจะต้องเปรียบว่าระหว่างก๊อฟซึ่งเราทราบแล้วเขาเก่งแต่ถ้าเขาเจอคนที่เก่งระดับมนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างดาวนี่คือเก่งกว่าคนในโลกอะ
สี่เท่า
ครับ
มาเล่นเกมเนี่ยจะเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับก๊อฟ จังหวะนี้พี่ต้องมา
ใช่ไหม
พี่ต้องมาละ
ผมอะผมก็เราเราว่าคุณจะมองใครแค่นั้นเอง
พี่เลย ต้องพี่เลยพี่มาครับพี่มาพับถูก
พับจีใช่ไหมได้ดิ
มาครับมาครับ และทีมงานขออุปกรณ์ให้พี่หอยด้วยครับพี่หอยเชิญตรงนี้
ครับ
พี่หอยครับผมขอสามเป้า
ยัง อือฮึ
ผมอยากรู้ว่าพี่ใช้เวลามากน้อยแค่ไหนถ้าพี่พร้อมพี่กดปุ่มสตาร์ทนะครับ
ครับ
เริ่มพี่
ครับผม
เป้าสามเป้านะพี่ ยิงจนกว่าเป้าจะล้มเป้าล้มแล้วถึงจะเปลี่ยนไปเป้าต่อไปได้
เบิบ
ดีมากอ่ะเล็งครับ
อ่าพี่เลงครับ
เดี๋ยวก่อนผมยืนอยู่ตรงนี้ก่อน
เล็งครับ ไม่อย่าเดินอย่าเดินเล็งอ่าเล็งเลย เล็งเลยพี่
เบิบ เดี๋ยวเล็งก่อนเบ๊ะก็ให้เบ
เล็งเลยอย่าเล็งพื้นสิ
อ่า
๊ะ
พี่ดีมาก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 
เยี่ยมพี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอ้ยเอิ
อ่า
อีกอ่ะนิดนึงโอเคโอเคนั่นแหละ
บเอิบเออ
นี่แหละตรงกลางนี่แหละ
ไป
อ่ายิงพี่ยิง
ยิงสิครับอ่ายิงอีกยิงอีกครับ
เออ
อ่า
โอ้เยี่ยมครับพี่อ่าต่อครับพี่
เออ
ต่อนะ
หันขวาครับ
โตโตดูหงุดหงิดมากโตบอกยิงสิครับ
ปึ๊บ
หันขวาครับนั่นแหละ
ดีพี่ดีพี่พี่หอยทำดีมากเลยครับ
ยิงครับ
เยี่ยมครับพี่ ดีครับพี่
อีกทีอีกที
ยิงอีกรอบนึง เล็ง
เล็งก่อนพ่อ
เล็งก่อน
เล็งที่
อ่าดีมาก
เออ ไป
ดีมากครับยิงนั่นแหละ
ตึ๊บ
อ่
เออ
เป้าเดียวพี่เป้าเดียว
า
คุณมันขึ้นอยู่กับการที่แบบว่าเราอะนะ ศึกษา
โอ้พี่พี่คล่องขึ้นเยอะเลยครับ
ศึกษา เดี๋ยวเดี๋ยวเล็งอีกใหม่กล้องกล้องผิดพลาดเอาตรงกลางหัวใจเลยดีกว่า
เล็งดีๆเล็งดีๆเล็งดีๆ
เยี่ยมครับ ผมอยากรู้เวลาครับพี่หอยใช้เวลาไปหนึ่งนาทีหนึ่งวินาที
โอ้ไม่ไม่เยอะไม่เยอะ
แต่ผมว่าเร็วนะ
เร็วเร็วเร็วแล้ว
เร็วเร็วคือ
สามเป้าก็หารก็คือ
ยี่สิบวิ
สามยี่สิบวิกว่า
ยี่สิบวินาทีเฉลี่ยคร่าวๆพี่
ครับ ฮะ
สุดยอด
ขอบคุณนะ
ไม่ผิดหวังที่เชิญพี่มา
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณพี่หอยครับ
ฮะ
คือคือตอนนี้สิ่งที่เราเห็นนะครับว่าคนที่ใช้ทุกอย่างได้ครบเนี่ยใช้เวลาไปหนึ่งนาทีหนึ่งวินาทีแต่ก็ต้องบอกว่าพี่หอยไม่เคยเล่นมาก่อน
อยากเห็นว่าก๊อฟเล่นไง
อืม
เราจะท้ากอล์ฟแล้วครับ
แต่
พี่หอยกี่เป้านะครับเมื่อกี้
สามฮะ
สามเป้าของน้องเนี่ยครับ
ครับ
ผมท้าน้องหกเป้า
อ
หก
ครูเงาะครับจากสายตาครูนะครับ
ืม
หกเป้าท้ากอล์ฟครูว่ากี่วิครับ
อัดเท่าพี่หอย
ครูให้หนึ่งนาที
ค่ะ
โตโตรู้เยอะโตคิดว่าเท่าไหร่ครับหกเป้า
โอ้โหหกเป้าในหนึ่งนาทีนี้ก็ถือว่า นั่นแล้วนะครับ เอาผมขอลงมาสักหน่อยเป็นห้าสิบวิแล้วกัน
ห้าสิบวิ
ห้าสิบวิแล้วกัน
ครูว่าหนึ่งนาที
ค่ะ
พี่หอยถ้าพี่ท้าน้องอ่ะหกเป้าพี่เท่าไหร่
สี่ห้า
สี่สิบห้าวิ
โอ้โห
อืม
หกสิบห้าสิบสี่สิบห้า
ผมว่าเขาทำได้
รายการดุกว่านี้ครับ
ดูอีกเหรอ
หกเป้าเนี่ยเราท้าสามสิบวิ สามสิบวิครับและอย่าลืมว่าน้องผม
ห้า
ใช้ปากในการคาบปากกาตัวนี้นะครับ ปืนที่ผมท้าน้องเป็นปืน เอ ดับเบิลยู เอ็ม ครับก็เป็นปืนประเภทเดียวกับพี่หอยนะครับซูมได้สี่เท่าพวกเราครับกำลังใจกอล์ฟครับ กอล์ฟเชิญเลยครับ
ชอบจังเลย อืม ดูแข็งขันน่ะ วิ่งไปหยิบปืนด้วย ทำไมเราไม่มีอย่างนี้
ของพี่ทีมงานเลือกให้แล้ว
อ๋อเซ็ตแล้ววันหลังจะเซ็ตเลยผมเซ็ตให้
ประหยัดเวลา พร้อม เริ่มเกมครับ จับเวลาแล้วครับ
อืมอืม
โอ้โห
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 เฮ้ย
เป้านี้เคลื่อนที่นะครับ
โอ้โห
เป้าที่สี่ถึงหกจะเคลื่อนที่ได้นะครับ
เคลื่อนด้วย อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เป้าสุดท้ายครับ
โอ้ยตายแล้ว โอ้
เรียบร้อยครับ
อ้าวอ้าว
โอ้ย
ยี่สิบหกวิ
น้องใช้เวลาไปยี่สิบหกวินาทีครับ
เก่งมากเก่งมาก
ท่านผู้การเห็นไหมครับว่าสามเป้าหลังเนี่ย เขาเคลื่อนที่
เป็นเป้าเคลื่อน
เคลื่อนที่ด้วย
เขาเคลื่อนที่ด้วย
โอ้โห
โอ้วันนี้ยาก
นี่คือความสามารถของกอล์ฟครับ เรารู้แล้วว่าเขาแม่นครับ
อ่า
คราวนี้เราท้าเขาเพิ่ม ถ้าหากว่าเราให้เขาเข้าไปสู่สมรภูมิในการเล่นเกมจริงๆแล้วเขาคนเดียว โดนคนสี่คนรุม จะเกิดอะไรขึ้น
โอ้
ท่านผู้การครับก่อนจะเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายผมขอจัดเตรียมเวทีสักครู่ครับทีมงานครับมาครับเปิดตัวคู่แข่งขันของกอล์ฟครับ
โอ้โห
โอ้โห เออผมเรียนถามนิดนึงว่าเมื่อสักครู่ดูดีใช่ไหมครับ
เออ
อันนี้คือ
โอ้โห
โอ้โห
เป็นเป็นเป็น
คุณซุปช่วยถามกันหน่อยเตรียมตั้งแต่เมื่อคืนใช่ป่ะ
ครับผม เอ่อ
ยืนยังไม่อยู่เลยอ่ะ
เดี๋ยวฮะคุณคุณซุปฮะ
ครับ
กี่ลุมหนึ่งนะ
หนึ่งสองสามสี่
อีกคนล่ะ
พี่ไงครับ
นึกแล้วเชียว คุณต้องเรียกร้องผมอยู่แล้วขอบคุณมากผมนึกตั้งแต่ต้นแล้ว
ภาระหรือเปล่า ฮ่าฮ่าใส่
ว่าเขาเห็นความสามารถผมครู
อ่าฮ่าใส่แมสไปด้วยค่ะ
เชิญพี่หอยครับ
ได้ครับครู
ท่านผู้การครับความยากของโจทย์นี้ครับไม่ใช่แค่สี่ลุมหนึ่งครับ แต่เป็นเรื่องของเงื่อนไขอาวุธด้วย
อืม
สี่คนนี้ครับเลือกอาวุธทุกอย่างในเกมได้หมดเลย แต่สำหรับกอล์ฟจะมีอาวุธที่บังคับให้ใช้อาวุธแค่ sniper เท่านั้น
ครับ
โตปัญญานิดนึงครับโจทย์นี้มันหินยังไงครับ
เอาจริงๆอะครับถ้าสี่คนนี้วางแผนได้ดีอะมีมีสิทธิ์ ชนะเขาได้นะเพราะว่ามันต้องวางแผนในการเข้าเข้าประชิดเขาอะเมื่อไหร่เราอยู่ไกลเขาเราเสียเปรียบและที่สำคัญคือ sniper ยิงได้ทีละนัดครับ
คือถ้าทางนี้เลือกปืนกลนี่คือรัวเลย
ถ้านี่คือปืนกลเนี่ยเขาวิ่งไล่ยิงเป็นแบบมาเป็นฝูงเลยครับ
โห
แต่กอล์ฟอะยิงได้แค่ทีละนัด
แล้วต้องมีจังหวะโหลดกระสุนอีก
ใช่ครับคือ ได้เปรียบเห็นเห็นได้เปรียบเยอะมาก
คือถ้ามีสี่คนแล้วแพ้นี่มันยังไงนะโต
ถ้ามีสี่คนน่ะผมว่า เอาเวลากลับไปทำงานจริงๆ
คุณพูดเองนะคุณพูดเองนะ ถ้าผมแพ้เนี่ยผมมีโอกาสหลุดไปทำงานกับพวกเขานะ
พี่ขุนครับพี่ขุนวางอุปกรณ์สักครู่ครับเดี๋ยวพี่ซุปขอให้แชมป์ของรายการไปนั่งแทน พี่โตครับแสดงฝีมือหน่อยครับ
ได้เลยครับ ครับผม
เทียบ โอ้ถ้าได้โตมานี่พี่มั่นใจ
กติกาคือ ใครได้ห้าแต้มก่อนชนะครับ ทีมพี่โตพี่หอยพร้อมนะครับ
ครับ
ครับ
ก็พร้อมนะลูก
พร้อมครับ
เตรียมตัว เข้าไปเลือกอุปกรณ์อาวุธได้เลยครับ ทีมไหนเลือกได้เสร็จแล้วบอกด้วยนะครับ เลือกอุปกรณ์อาวุธก่อนนะครับ สีน้ำเงินคือ คะแนนของฝั่งน้องก๊อฟนะครับสีแดงคือพี่หอยและทีมงานครับ ก๊อฟเลือกปืน เอ็ม ยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นปืน sniper ตามกติกาครับ
Team match, let's go.
ทีมพี่โตพี่หอยพร้อมไหมครับ
ครับผม
เตรียมตัว เข้าสู่ภารกิจครับ
มาซ้าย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 พี่ตามผมตามผม
นี่คือภาพจากเครื่องพี่หอยนะครับ พี่หอยไม่ถือปืนครับพี่จะไปสู้เขาได้ยังไงครับปล่อยอย่างเดียวเลยโถ่เอ้ย แต้มแรกยังไม่ขึ้นครับ
เจอเจอเจอนั่นไงนั่นไงนั่นไง อยู่ตรงเฮลิคอปเตอร์ครับเฮลิคอปเตอร์อยู่ตรงเฮลิคอปเตอร์
หนึ่งแต้มนะครับ กอล์ฟนำหนึ่งแต้มนะครับ สองแต้มครับ
เข้ามาสิเข้ามาสิ
โอ้เร็วเหลือเกินเร็วเหลือเกิน
เอาตรงๆว่าเราหยิบอาวุธผิด เราหยิบการต่อย <laughs> เอามาสิอาวุธมึงต่อยเข้ามาเลยต่อยให้ตายเลย
ลงไปลงไปลงไป
หยิบผิดนะเนี่ยไม่มียิงไม่มีปืนมีแต่หมัดนะ
แก้ได้ไหมแก้ได้ไหม
ได้เหรอมาดิผมผมใช้มือนี่แหละ นี่แน่ต่อยก่อนเลย
ทีมงานมาช่วยหน่อยครับ
เออ
เอาละครับหนึ่งแต้มแล้วครับ
อุ้ย โอ้โหมีแต่หมัดเมื่อกี้เหนื่อยเลยนะน่ะ ไม่ใช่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 ไปก่อน
พี่หอยพี่หอยเต็ม
พี่หอยไปแล้ว
ล่วงเลยอ่ะผมโดนเขายิงแล้วหนึ่งอ่ะ
เต็มเต็มครับ
ไอ้ผมเก็บอยู่เก็บอุ้ย ดีครับสวยครับสวยครับสวยครับ
เอาละครับไล่มาสามสองครับ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เขาสไลด์เขาสไลด์
โอ้
โอ้โหเนี่ยครับ
ย
อาวุธน้องยิงใกล้ไม่ได้ครับแต้มเท่าครับ
โอ้ยสามเท่า
โอ้ยนั่นเขาไล่ยิงผมเลยเหรอ
ดีแล้วดีแล้วครับดีครับดีครับอยู่อยู่
โอ้ย
ตอนนี้แต้มเท่า
กรอบเป็นกลุ่มกรอบเป็นกลุ่ม
สูสีสูสี
ครับ
กรอบเป็นกลุ่มกรอบเป็นกลุ่มกรอบเป็นกลุ่มพี่หอยอยู่ไหนเนี่ยพี่หอยอยู่ไหน
นี่ไงวิ่งอยู่นี่ไง
กรอบเป็นกลุ่มครับกรอบเป็นกลุ่มกรอบเป็นกลุ่มครับ อยู่เป็นกลุ่มนะ
อยู่ไหนบอกด้วย
ปังเรียบร้อย
อ่าโดนแล้วมาแล้วมาแล้วผมโดนแล้ว
เรานำนะครับสี่สามครับ
อยู่อยู่ในห้องครับอยู่ในห้อง
อีกแต้มเดียวครับก๊อฟต้องการอีกแต้มเดียว
ในห้องไหน คอปเตอร์เหรอ พี่ขอไปพักในคอปเตอร์ก่อนได้ไหมพี่เหนื่อยแป๊บหนึ่ง พี่ขอไปพักในคอปเตอร์ก่อน
อุ้ย
วางตัวไว้ก่อนเฮ้ย
อุ้ยโดน
เฮ้ย
เห็นแล้วครับ
เมื่อกี้โผล่หน้าไปโดนเลย
เอาอีกแล้ว
โอ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ยเกมจบแล้วครับ เกมจบแล้วครับ
โอ้โห
ทำไมอ่ะทำไมเขาก็เขาเขาจ้องแต่จะยิงผมอ่ะ
บอกเลยว่าก๊อฟอะ วิ่งหาพี่หอยอย่างเดียวเลยผมบอกเลย
ผมก็วิ่งหาเขา
พี่หอย
แต่แค่ช่วงแรกแค่นั้นเอง
พี่จำ
ที่ ที่ผมอ่ะใช้หมัดอยู่พักหนึ่งมันคงเหนื่อย
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับเกมที่ใช้ทำภารกิจของเราคือเกมจาก pubg mobile ครับขอบคุณครับ
ครับ
ทีมงานครับรบกวนด้วยครับขอวิวแชร์ให้น้องด้วยครับ
คือเมื่อกี้คุ้นๆนะคะพี่ซุปโตเขาบอกว่าถ้าสี่คนแล้วยังแพ้เนี่ยต้องยังไงนะคะ
เออพี่จำไม่ได้แล้วโตเคยพูดไว้ว่าถ้าสี่คนแล้วยังแพ้นี่คือ
คือถ้ามีสี่คนแล้วแพ้นี่มันยังไงนะโต
ถ้ามีสี่คนน่ะผมว่า เอาเวลากลับไปทำงานจริงๆนี่ผมถึงนั่งกลับมานั่งทำงานนะครับ นี่กลับมานั่งทำงานดีกว่า ผมมานั่งทำงานดีกว่าครับโอ้ยแต่แต่สนุกมากแต่เก่งคือ ไม่ไม่น่าเชื่อเลยว่าแบบเห็นเห็นไวขนาดนี้ครับ
ท่านผู้การครับเมื่อเจ็ดปีที่แล้วครับได้เกิดอุบัติเหตุครั้งร้ายแรงในชีวิตของน้องก๊อฟ นั่นเหมือนกับว่าน้องน้องเกิดใหม่ แล้วเกิดมาอยู่ในร่างกายที่ไม่เหมือนเดิมถ้าเป็นคนทั่วไปคงมีคำถามว่าจะมีชีวิตอยู่อย่างไร และก๊อฟทำให้เราเห็นว่าเขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้กับร่างกายนี้ด้วยความเข้าใจและความสุขครับทั้งสามท่านได้รู้จักกับก๊อฟรู้สึกยังไงบ้างครับ
ขอโทษที่ต้องใช้คำนี้นะครับแบบมันมันโคตรเป็นแรงบันดาลใจจริงๆอ่ะ คำแรกที่ออกมาเนี่ยน้องยังนึกไม่ออกเลยว่าน้องเขาจะมาทำอะไร
อืม
คำแรกที่เขาบอกว่าเขาจะเล่นเกม คำอยู่ในใจคือทำได้ไงวะทำได้ยังไงทำได้เหรอแต่พอ ฟังเรื่องราวแล้วแบบโอ้โห โอ้พี่ทึ่งมากพี่พี่เล่นพี่เล่นพี่ยังลำบากเลยอะ แต่น้องแบบใจโคตรสู้เลยแบบ ต่อจากนี้ไปหรือใครได้ดูตรงนี้บอกว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราตั้งใจทำอะไรแล้วทำได้แน่ๆผมว่า เขาจะเป็น ความหวัง อะไรอีกหลายๆอย่างให้กับคนที่ที่มาดูเขา ผมเชื่อว่าวันหนึ่งมันจะทำให้ทุกคนเนี่ย ลุกขึ้นมาสู้โดยไม่มีเหตุผล พวกเราสามคนให้ ผ่าน
ผ่านครับ
ก๊อฟครับพี่ซุปได้บอกเล่าเรื่องราวชีวิตก๊อฟ เรื่องราวความสามารถ เรื่องราวความฝัน และเรื่องราวอันเป็นแรงบันดาลใจของก๊อฟให้พี่ๆ ais อุ่นใจไซเบอร์ทราบเขาภูมิใจและชื่นชมในก๊อฟมากนะครับเรื่องความฝันไม่ใช่ปัญหาครับพี่ๆ ais อุ่นใจไซเบอร์ขอมอบงบประมาณให้ก๊อฟไปดูแลครอบครัวและซื้ออุปกรณ์ในการ stream เกมนะครับ
ครับ
สี่หมื่น บาทจาก ais อุ่นใจไซเบอร์ครับ ก๊อฟครับ
ครับ
วันนี้เรา ทำความฝันได้สำเร็จ รู้สึกยังไงกับตัวเองครับ
รู้สึกดีใจครับผมแล้วก็ดีใจมากภูมิใจตัวเองครับผมที่
ภูมิใจไหม อยากจะบอกความรู้สึกตรงนี้กับใครที่สุดอยากจะพูดความรู้สึกในใจกับใครมากที่สุดครับก๊อฟสื่อสารผ่านกล้องตัวนี้ได้เลยครับเชิญครับ
ครับผม ก็อยากจะขอบคุณคนในครอบครัวทุกคนครับผมที่ช่วยให้ผมมีวันนี้แล้วขอบคุณที่ช่วยช่วยเหลือผมตลอดครับผมแต่ ขอบคุณครับผมแล้วก็ดีใจครับ
ก๊อฟครับ
ครับ
ในวันที่ ก๊อฟสูญเสียบางอย่างไป
ครับผม
มันไม่สามารถทำอะไรก๊อฟได้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกใจที่คำพูด
ครับ
bully ของคนที่ไม่มีเหตุผลก็ไม่สามารถกระทบกระเทือนตัวก๊อฟได้
ครับ
พี่ซุว่าก๊อฟอาจจะเกิดมาบนโลกใบนี้ด้วยเหตุผลหลายอย่างแต่หนึ่งในนั้นนะครับก๊อฟเกิดมาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจที่ดีงามให้กับพวกเราขอบคุณก๊อฟมากๆที่มารายการวันนี้นะครับ
ครับ
อัจฉริยะเกินร้อยนักสตรีมเกมของเรานะครับ กอล์ฟ No Hand Channel ครับ ขอบคุณก๊อฟมากนะครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีโครงการดีๆจาก ais มาฝากนะครับหากใครมีขยะอิเล็กทรอนิกส์เช่นโทรศัพท์มือถือแบตมือถือสายชาร์จนะครับที่ไม่รู้จะจัดการกับเขายังไงนะครับสามารถนำไปทิ้งที่กล่อง e-waste ที่ ais Shop ได้ทุกสาขาหรือฝากพี่ๆบุรุษไปรษณีย์ไทยนะครับฝากไปได้เลยนะครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามีอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันนะครับนอกจาก YouTube นอกจาก Facebook เรามี ไลน์ โอ เอ นะครับของ Super หนึ่งร้อย ด้วยนั่นก็คือ แอท ซูเปอร์ หนึ่งร้อย ที วี นะครับเราสามารถแอดแล้วนะครับก็สมัครเข้าร่วมรายการกับเราได้หรือว่าเวลาที่เรามีคลิปพิเศษพิเศษก็จะส่งตรงผ่านช่องทางนี้ไปถึงทุกๆท่านนะครับรบกวนฝากแอดกันด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ